สวัสดีค่ะนักศึกษาคะการบัญชีเกี่ยวกับสำนักงานใหญ่และสาขาตอนที่ 2 นะคะ ในตอนนี้จะเป็นตัวอย่างในการบันทึกบัญชีนะคะสำนักงานใหญ่และสาขาในกรณีที่ส่งสินค้าไปขายนะคะที่สาขาในราคาทุนนะคะ ตัวอย่างนะคะจะเป็นตัวอย่างที่ 1 และตัวอย่างที่ 2 นะคะ โดยโจทย์ตัวอย่างเนี่ยจะอยู่ในหน้า 194 นะคะ ซึ่งจะเป็นโจทย์ตัวอย่างให้เราฝึกลองบันทึกบัญชีนะคะ แล้วก็โจทย์เพิ่มเติมในหน้า 195 นะคะ จะมีข้อมูลเพิ่มเติมที่เราจะต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนนะคะ อยู่ในหน้า 195 ค่ะ ในหน้า 195 นะคะ จะให้ข้อมูลมา 3 ข้อนะคะ โดยข้อ 1 นะคะสำนักงานใหญ่เนี่ยเขาบันทึกรายการค้าที่เกิดขึ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ยอดคงเหลือที่สำนักงานใหญ่เนี่ยที่ปรากฏนะคะ มีดังต่อไปนี้ที่ให้ข้อมูลมานะคะ มียอดขายสินค้าที่สำนักงานใหญ่นะคะ ขายได้ก็คือ 19,000 บาทค่ะ มีสินค้าต้นปีที่สำนักงานใหญ่คงเหลืออยู่ 14,000 บาทค่ะ มีสินค้านะคะที่สำนักงานใหญ่ซื้อเข้ามานะคะ 7,500 บาทค่ะ มีสินค้าคงเหลือปลายปีที่สำนักงานใหญ่นะคะ 4,000 บาทค่ะ และมีค่าใช้จ่ายดำเนินงานนะคะที่สำนักงานใหญ่เนี่ยจ่ายออกไปคือ 4,200 บาทค่ะ ข้อที่2นะคะเป็นข้อมูลของสาขาค่ะ สินค้าคงเหลือนะคะที่สาขาเนี่ยปลายปียังมียอดคงเหลืออยู่นะคะ 5,000 บาทค่ะ ข้อที่3นะคะเป็นข้อมูลของสำนักงานใหญ่ค่ะสำนักงานใหญ่มีกำไรสะสมต้นปีนะคะยกมา 21,000 บาทค่ะ ซึ่งข้อมูลเพิ่มเติมต่างๆ เหล่านี้เนี่ยเราจะนำไปใช้ตอนที่เราปิดบัญชีนะคะ แล้วก็ตอนที่ทำกระดาษทำการนะคะ โจทย์ในหน้า 194 นะคะ จะทำการบันทึกบัญชีนะคะ จากหน้า 195 ถึงหน้า 199 นะคะ รวมทั้งกระดาษทำการด้วยนะคะ เริ่มต้นนะคะก็คือกิจการนี้อยู่เชียงใหม่ค่ะ มีสาขาอยู่ลำปางนะคะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ อันดับแรกก็คือสำนักงานใหญ่เนี่ยส่งสินค้าไปขายที่สาขานะคะ ในราคาทุนค่ะ 15,000 บาทค่ะ สำนักงานใหญ่จะบันทึกบัญชีเดบิตสาขาค่ะ 15,000 บาท เครดิตสินค้าส่งไปสาขา 15,000 บาทค่ะ สาขานะคะจะบันทึกนะคะรับสินค้าจากสำนักงานใหญ่ค่ะ 15,000 บาท แล้วก็เครดิตสำนักงานใหญ่ค่ะ ต่อมานะคะสำนักงานใหญ่เนี่ยก็ส่งเงินสดไปให้สาขานะคะ 20,000 บาท สำนักงานใหญ่จะบันทึกบัญชีเดบิตสาขานะคะ 20,000 เครดิตเงินสดนะคะ 20,000 เมื่อสาขานะคะได้รับเงินสดจากสำนักงานใหญ่จะเดบิตรับเงินสดนะคะ เดบิตเงินสด 20,000 ค่ะ เครดิตสำนักงานใหญ่ 20,000 ค่ะ ต่อมานะคะสาขานะคะสามารถขายสินค้าได้แต่ว่าขายเป็นเงินเชื่อนะคะ 8,000 บาท ก็จะบันทึกเดบิตลูกหนี้นะคะ 8,000 แล้วก็เครดิตขายสินค้า 8,000 ค่ะ ต่อมาค่ะสาขานะคะเป็นคนที่ไปซื้อสินค้ามาขายเองนะคะเป็นเงินเชื่อนะคะ 10,000 บาทนะคะ สำนักงานใหญ่จะไม่บันทึกบัญชีนะคะเพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่สาขาค่ะสาขาจะบันทึกบัญชีเดบิตซื้อสินค้านะคะ 10,000 แล้วก็เครดิตเจ้าหนี้นะคะ 10,000 นะคะ สาขานะคะขายสินค้าได้เป็นเงินสด 25,000 บาทนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่สาขานะคะ เดบิตเงินสดค่ะ 25,000 เครดิตขายสินค้าค่ะ 25,000 ค่ะ สาขานะคะเก็บเงินจากลูกหนี้ได้นะคะจากการขายเมื่อวันที่7นะคะ จะเห็นว่าวันที่7เนี่ยเราได้บันทึกเดบิตลูกหนี้ไว้ 8,000 นะคะเนื่องจากว่ามันเป็นการขายในเงินเชื่อเนาะเมื่อวันที่7ดังนั้นวันที่17เนี่ยเราก็ได้เงินมาจากลูกหนี้แล้วนะคะเราก็จะเดบิตเงินสดนะคะแล้วก็เครดิตลูกหนี้ 8,000 ล้างบัญชีลูกหนี้ที่ค้างไปนะคะ วันที่21นะคะสาขาก็มีเงินแล้วนะคะก็จะไปจ่ายชำระค่าสินค้าที่ไปขอเครดิตเขาไว้เมื่อวันที่9นะคะซึ่งในวันที่9เนี่ยเราได้ซื้อสินค้ามาเป็นเงินเชื่อนะคะแล้วมีเจ้าหนี้อยู่ 10,000 บาทนะคะวันนี้วันที่21จะเอาเงินไปจ่ายชำระหนี้นะคะก็จะล้างบัญชีเจ้าหนี้ออกโดยการเดบิตเจ้าหนี้การค้านะคะ 10,000 นะคะแล้วก็เครดิตเงินสดนะคะ 10,000 ค่ะ สาขานะคะส่งคืนสินค้าให้สำนักงานใหญ่200 บาทนะคะในกรณีนี้จะเปิดบัญชีส่งคืนรับคืนสินค้านะคะ โอเคค่ะเพราะฉะนั้นพอเปิดบัญชีส่งคืนรับคืนสินค้านะคะ ตรงสาขาส่งคืนสินค้าก็จะเป็นเดบิตสำนักงานใหญ่200แล้วก็เครดิตสินค้าส่งคืนสำนักงานใหญ่ค่ะ200ค่ะ สำนักงานใหญ่นะคะเมื่อได้รับคืนสินค้าจากสาขานะคะก็จะรับคืนค่ะโดยการเดบิตสินค้ารับคืนจากสาขาค่ะ200ค่ะเครดิตสาขา200ค่ะ วันที่30นะคะสาขามีการจ่ายค่าใช้จ่ายนะคะ 8,000 บาทนะคะก็จะเดบิตค่าใช้จ่ายดำเนินการ 8,000 เครดิตเงินสด 8,000 อันนี้ในกรณีที่สาขาเขาไม่ได้ระบุรายการมานะคะว่าเป็นค่าโฆษณาเป็นค่าสาธารณูปโภคนะคะแต่ว่ารวมกันมาเป็นค่าใช้จ่ายดำเนินการเราก็ใช้เดบิตค่าใช้จ่ายดำเนินการได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นการปิดบัญชีนะคะและก็รายได้ค่าใช้จ่ายที่สาขาก่อนนะคะสาขาก็พอสิ้นปีหรือสิ้นเดือนก็จะปิดบัญชีนะคะโดยการที่จะเดบิตขายสินค้านะคะได้ 33,000 33,000 เนี่ยมาจากยอดขายวันที่7กับยอดขายวันที่12นะคะ ยอดขายวันที่7เนี่ย 8,000 ยอดขายวันที่12 25,000 นะคะบวกกันก็เป็น 33,000 นะคะปิดบัญชีนะคะ ตัวถัดมาก็คือสินค้าส่งคืนสำนักงานใหญ่200อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่22นะคะเราต้องปิดบัญชีไปนะคะ ต่อมาค่ะเป็นสินค้าปลายปี 5,000 อันนี้อยู่ที่โจทย์นะคะโจทย์เพิ่มเติมในหน้า195ตรงข้อ2นะคะ ที่เขาระบุว่าสินค้าปลายปีของสาขาเนี่ยมียอดเหลืออยู่ 5,000 นะคะ ต่อมาค่ะเป็นสินค้ารับจากสำนักงานใหญ่ 15,000 ค่ะมาจากวันที่1นะคะที่สาขาไปรับสินค้ามาจากสำนักงานใหญ่มาขายนะคะ ต่อไปค่ะเป็นยอดซื้อสินค้านะคะ 10,000 บาทเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่10วันที่9นะคะวันที่9ค่ะ ต่อมานะคะมีค่าใช้จ่ายดำเนินการนะคะที่ต้องปิดก็คือค่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันที่30นะคะ 8,000 บาทค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะรวมเลขทางด้านเดบิตกับทางด้านเครดิตนะคะแล้วก็เอามาลบกันแล้วดูว่ามันได้กำไรหรือขาดทุนนะคะจะเห็นว่าจากตัวอย่างนี้ทางด้านเดบิตจะเยอะกว่านะคะเพราะฉะนั้นผลคำตอบที่ได้ก็คือกำไรนะคะ 5,200 ค่ะ ปิดบัญชีที่สาขาแล้วนะคะได้กำไร 5,200 นะคะสาขาก็ต้องรายงานนะคะไปที่สำนักงานใหญ่นะคะว่าได้กำไร 5,200 นะคะโดยการเดบิตกำไรขาดทุน 5,200 ค่ะแล้วก็เครดิตสำนักงานใหญ่ 5,200 ค่ะ ทีนี้เมื่อสำนักงานใหญ่ได้รับรายงานว่าสาขาเนี่ยได้กำไรนะคะเราก็จะบันทึกบัญชีค่ะเดบิตสาขา 5,200 ค่ะแล้วก็เครดิตกำไรขาดทุนที่สาขาค่ะ 5,200 ค่ะ อันนี้ต้องระบุกำไรขาดทุนแยกกันนะคะอันนี้ให้เห็นเลยว่าเป็นกำไรขาดทุนของสาขานะคะ ต่อไปค่ะสำนักงานใหญ่ก็จะมาปิดบัญชีของตัวเองนะคะโดยปิดบัญชีรายได้ค่าใช้จ่ายของสำนักงานใหญ่ค่ะเริ่มต้นที่ขายค่ะโทษทีค่ะเริ่มต้นที่สินค้าปลายปีค่ะ สินค้าปลายปีเนี่ยมาจากโจทย์หน้า195ข้อ1นะคะ โจทย์เพิ่มเติมนะคะหน้า195ข้อ1ที่เขาบอกว่าสินค้าสำนักงานใหญ่เนี่ยมีสินค้าปลายปีคงเหลือ 4,000 นะคะต่อไปเป็นสินค้าส่งไปสาขา 15,000 ค่ะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดเมื่อวันที่1นะคะแล้วก็มาปิดบัญชี ต่อไปเป็นยอดขายนะคะยอดขายสินค้าเนี่ยมาจากโจทย์เพิ่มเติมนะ195นะที่ระบุไว้ว่ายอดขายของสำนักงานใหญ่เนี่ยมีอยู่ 19,000 นะคะ ต่อมานะคะกำไรขาดทุนที่สาขาเมื่อกี้นี้ค่ะที่สาขารายงานมานะคะว่าได้กำไรอยู่ 5,200 นะคะก็เอามาปิดบัญชีด้วยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นสินค้าต้นปีค่ะยอดสินค้าต้นปีเนี่ยมาจากโจทย์เพิ่มเติมนะ195นะคะตรงข้อ1นะ ที่ให้มานะคะ ต่อไปค่ะเป็นยอดซื้อสินค้า 7,500 มาจากโจทย์หน้า195ข้อ1เหมือนกันนะคะ ต่อมาค่ะเป็นค่าใช้จ่ายดำเนินการนะคะข้อมูลมาจากหน้า195ข้อ1เหมือนกันนะคะหลังมีสินค้ารับคืนจากสาขานี่เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นในวันที่22นะคะ200 บาทนะคะ อันนี้เป็นข้อมูลที่สำนักงานใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่จะมาจากโจทย์นะคะแล้วก็มีส่วนหนึ่งมาจากที่สาขารายงานมานะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะเอาฝั่งเดบิตกับเครดิตนะคะมาบวกเลขนะคะแล้วก็นำมาลบกันก็ดูว่าได้กำไรหรือขาดทุนนะคะถ้าทางฝั่งเดบิตมากกว่านะคะก็แสดงว่าเราได้กำไรนะคะก็จะเห็นว่าข้อนี้ได้กำไร 17,300 บาทนะคะ ทีนี้เราก็มาทำบัญชีแยกประเภทสำนักงานใหญ่นะคะ แยกประเภทสำนักงานใหญ่เนี่ยนะคะก็จะดูนะคะชื่อบัญชีสำนักงานใหญ่ในสมุดบัญชีของสาขาค่ะ ดูเฉพาะชื่อสำนักงานใหญ่อย่างเดียวเลยค่ะในสมุดบัญชีของสาขาค่ะว่ามีอยู่วันที่ไหนบ้างนะคะก็จะเห็นว่ามีวันที่1นะคะมีเดบิตโทษทีมีเครดิตสำนักงานใหญ่อยู่ 15,000 นะคะเครดิตสำนักงานใหญ่อยู่ 15,000 แต่ว่าชื่อบัญชีตรงข้ามคือสินค้ารับมาจากสำนักงานใหญ่นะคะ ต่อมาเป็นวันที่5นะคะมีเครดิตสำนักงานใหญ่อยู่ 20,000 นะคะเพราะว่าสำนักงานใหญ่ส่งเงินสดมาให้นะคะชื่อบัญชีตรงข้ามก็คือเงินสดนะคะ ต่อไปค่ะเป็นวันที่22นะคะมีเดบิตสำนักงานใหญ่อยู่200นั่นคือสำนักงานใหญ่เนี่ยได้รับสินค้ามาจากสาขาถูกไหมคะก็คือสาขาส่งคืนมานะคะส่งคืนสินค้ามา200ค่ะ ทีนี้การทำแลกประเภทเนาะสองข้างจะต้องได้ยอดเท่ากันจะเห็นว่ายอดทางฝั่งเครดิตเนี่ยมีอยู่ 35,000 นะคะ 35,000 ทางฝั่งเดบิตเนี่ยมีอยู่200เพราะฉะนั้นเนี่ยสำนักงานใหญ่ก็จะที่เหลือจะเป็นยอดยกไปนะคะ 34,800 บาทก็คือผลต่างนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะเป็นทำบัญชีสาขาค่ะ การทำบัญชีสาขาเนี่ยแยกประเภทสาขาเนี่ยก็จะดูชื่อบัญชีสาขาค่ะในสมุดบัญชีของสำนักงานใหญ่ นะคะดูชื่อบัญชีสาขาในสมุดบัญชีของสำนักงานใหญ่ สาขาอย่างเดียวเลยนะคะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าในวันที่1นะคะจะมีเดบิตสาขาอยู่ 15,000 เห็นไหมคะ ตรงบัญชีของสำนักงานใหญ่ จะมีชื่อบัญชีสาขาเดบิตสาขา 15,000 เพราะว่าอันนี้คือสำนักงานใหญ่ส่งสินค้าไปสาขาเนาะนะ 15,000 นะคะถัดมาจะมีวันที่5ค่ะ นะคะจะมีเดบิตสาขาอยู่ 20,000 เห็นไหมคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าสำนักงานใหญ่ส่งเงินสดไปให้สาขานะคะ หลังจากนั้นจะมีวันที่22นะคะ22นี่เกิดอะไรขึ้นก็คือไปมีเครดิตสาขาอยู่200สาขาที่เกิดขึ้น200เนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าสาขาเนี่ยส่งสินค้ามาให้นะคะสำนักงานใหญ่สำนักงานใหญ่ก็รับคืนสินค้านะคะ เพราะฉะนั้นเหมือนกันค่ะหลักการแยกประเภทนะคะสองข้างต้องเท่ากันนะคะทีนี้ที่เหลือก็คือผลต่างก็คือยอดยกไปของสาขา นักศึกษาจะสังเกตว่าแยกประเภทของสำนักงานใหญ่กับสาขาเนี่ยยอดคงเหลือจะเท่ากันคือยอด 34,800 บาทนะคะ ต่อไปค่ะไปดูสมุดบัญชีของสาขานะคะแล้วก็ดูชื่อบัญชีสินค้ารับจากสำนักงานใหญ่ นะคะสินค้ารับจากสำนักงานใหญ่เนี่ยนะคะ ตรงสาขาเนี่ยจะมี เดบิตนะคะสินค้าจากสำนักงานใหญ่รับจากสำนักงานใหญ่เนี่ย 15,000 นะคะอยู่ 15,000 นะคะ เพราะว่าเราไปรับสินค้ามานะ โอเคนะคะ ถัดมานะคะวันที่31เห็นไหมคะเราไปเครดิตออก เพราะว่าเราเอาสินค้ารับจากสำนักงานใหญ่เนี่ยโอนเข้าบัญชีกำไรขาดทุนเมื่อวันที่31เพราะฉะนั้นวันที่1เดบิตเข้าวันที่31เครดิตออกนะคะบัญชีนี้ก็จะไม่เหลือค้างนะคะไม่เหลือค้างในงบใดๆทั้งสิ้นนะ ต่อไปค่ะไปดูที่บัญชีของสำนักงานใหญ่ค่ะ บัญชีของสำนักงานใหญ่นะคะเราก็จะมาทำบัญชีสินค้าส่งไปสาขานะคะดูว่ามันล้างบัญชีกันไหมนะคะ นักศึกษาจะเห็นว่าวันที่1มีนาเนี่ยนะคะมันจะมีการเครดิตสินค้าส่งไปสาขาเห็นไหมคะ 15,000 แล้ววันที่31เห็นไหมคะตอนโอนปิดบัญชีเห็นไหมคะสินค้าส่งไปสาขาก็จะเดบิตเพราะฉะนั้นวันที่1นะคะ วันที่1เครดิตนะคะเครดิตสินค้าส่งไปสาขาวันที่31เดบิตนะคะ สินค้าส่งไปสาขานะคะมันก็ล้างบัญชีกันไปเพราะฉะนั้นสินค้านะคะส่งไปสาขาสินค้ารับจากสำนักงานใหญ่ก็จะไม่มียอดคงเหลือในบัญชีเลยนะคะ ทีนี้การจัดทำงบการเงินนะคะในกรณีที่ สำนักงานใหญ่และสาขาเนี่ยส่งไปขายในราคาทุนเนี่ยนะคะ การจะทำงบการเงินเนี่ยก็จะทำเหมือนปกติเลยค่ะที่สำนักงานใหญ่ก็คือ จะมารวมยอดสินทรัพย์รวมยอดหนี้สินรวมส่วนของเจ้าของรวมรายได้และรวมค่าใช้จ่ายเขาเรียกว่างบการเงินรวมนะคะรายการใดๆที่เป็นรายการตรงข้ามกันเนี่ยก็จะถูกตัดออกไปนะคะก็คือจะมีการปรับปรุงรายการที่เป็นตรงข้ามกันนะคะแล้วออกไปโดยเราจะอาศัยกระดาษทางการนะคะเป็นตัวทำนะคะทำรายการก่อนที่จะไปทำงบการเงินค่ะ กระดาษทำการเราจะเรียกว่างบการเงินนะคะมันก็จะมีด้วยกันอยู่3ช่อง มีช่องหลักๆอยู่ด้วยกัน4ช่องหลักๆนะคะก็คือมีช่องของสำนักงานใหญ่มีช่องของสาขามีช่องของรายการปรับปรุงและตัดบัญชีค่ะแล้วช่องสุดท้ายเป็นช่องงบการเงินรวมค่ะนี้หน้าจอครูอาจจะโชว์ได้ไม่ครบทั้ง4ช่องนะคะก็จะไปทีละส่วนนะคะให้นักศึกษาได้เห็นนะคะ ในกระดาษทำการนะคะก็ จะแบ่งออกเป็น3ส่วนในการทำส่วนที่1เนี่ยจะเป็นส่วนของงบกำไรขาดทุนนะคะส่วนที่2จะเป็นของงบกำไรสะสมและส่วนที่3จะเป็นส่วนของงบแสดงฐานะทางการเงินนะคะ เวลาเราตัดบัญชีนะคะเราจะตัดบัญชีถ้าเป็นโดยทั่วไปนะเราจะตัดบัญชีสำนักงานใหญ่กับสาขาถ้ามีสำนักงานใหญ่สาขาเราจะตัดบัญชีกันนะคะทั้ง2อันอันที่2คือตัดบัญชีส่งคืนกับรับคืนนะคะถ้ามีนะซึ่งในโจทย์ตัวอย่างเมื่อกี้เรามีนะแล้วก็ ถัดมาก็คือตัดบัญชีสินค้าส่งกับสินค้ารับนะคะระหว่างกันนะคะสินค้าส่งคืนสาขาสินค้ารับคืนสาขานะคะสินค้าส่งไปสาขาสินค้ารับจากสำนักงานใหญ่นะคะจะตัดกันเองนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันในตอนที่ 3 นะคะ ในเรื่องของการจัดทำกระดาษทำการก่อนจัดทำงบการเงินค่ะ